มา
ทั้งหมดทุกคนเนี่ย มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
ถ้าเรามีแฟนแล้วเนี่ยเรารู้สึก เรายังเด็กอยู่ไหม
รู้สึกโตแล้วนะหนูว่าแบบรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว
เคยจับมือกันบ้างหรือยังคะ
จะเหลือเลย ก็ต่างคนก็ต่างอยากจับก็เข้าทั้งคู่ เป็นตัวชักนำไงแบบให้ไปสู่อารมณ์โรแมนติก
ทำไมเราถึงคิดว่าโตพอที่จะมีความรักแล้วล่ะคะ
ก็เดี๋ยวนี้เด็กป .6 ก็มีแล้วอ่ะ
อนุบาลเคยเห็นยัง
เราก็จับมือกันที่โรงเรียน
เอ้ยจุ๊บกันก็มี
อนุบาลมีนะ
เป็นแฟนกันนี่เรารู้สึกว่าการ จับเนื้อต้องตัวการสัมผัสตัวกันเป็นเรื่องน่ารังเกียจไหมคะ คิดว่าไงบ้าง
ไม่
เรื่องธรรมดา
เขาล่าเริงอ่ะแบบมีมุกตลกแบบมีมุกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด
มันมาเป็นประจำปีหรือเปล่า
บางทีเขาจะตามไม่ทันนะเพราะเขาเป็นคนแบบ
เราจะเอายังไงอ่ะ จะเอายังไง
แต่เดี๋ยวนี้เขามีพัฒนาการค่ะ
จะเอายังไง
ไม่รู้
เวลาหนูงอนใช่ไหมคะเขาจะแบบต้องง้อให้หายงอนให้ได้อะค่ะแบบ ไม่ละความพยายามอะค่ะแบบ เฮ้ยต้องยังหายงอนนะ
มา
หล่อรวยหุ่นดีนิสัยดีให้เกียรติใจกว้าง
ใครรักใครมากกว่าอันนี้สำคัญเนาะ
เขาน่าจะรักหนูมากกว่านะคะ
ก็เขาน่าจะรักเรามากกว่า อารมณ์รักสนุกนะไม่ผูกพันเงี้ย
เราถามเขาว่ารักเราหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขารักเรา
เธอ เรารักเธอมากนะ
ถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงกันเนาะ
โอ้ย
น่ารักไหมคะ
จึกเลยนะจึก
บ๊ายบาย
แหม
จุดจุดจุด
มีอะไรเหรอ
เรามีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไรเรื่องอะไรว่ามาเลย
เมนเราไม่มา
เมนเราก็ไม่มา เออเราไม่เคยเมนมาเลย
ไม่ใช่เรื่องเล่น เราท้อง
ได้ยิน
คืนนั้นเราก็เมากันปะ
เราจะเอาเขาไว้ไหมคะ
เอาไว้
เอาไว้
ก็ ไม่อยากทิ้งเขาอะค่ะอยากเก็บไว้
นะเอาออกก่อนเถอะ
คือเพราะเรารักเธอมากนะเว้ย เราก็ไม่อยากเห็นเธอหมดอนาคตอะ
ก็รับผิดชอบไง
ที่ตอนมีอารมณ์ก็ไม่รู้จักห้าม
ก็มีอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่อ่ะจะมาโทษหนูคนเดียวไม่ได้นะ
อ้าวแต่ก็ซื้อยาให้แล้วปะไม่กินเองนะ
คิดว่าแฟนเราจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้
ถ้าเกิดว่าคำตอบของเขาออกมายังไงหนูก็ยืนยันที่จะเก็บเด็กเอาไว้แต่ว่า อาจจะลำบากมากค่ะ
คิดว่าเขาจะคิดเหมือนเราไหม ลองคิดถึงแนวโน้ม ที่น่าจะเป็น
หนูว่าน่าจะคิดเหมือนกันนะคะเพราะว่า ดูเหมือนเขาก็รักหนูอะ รักหนูจริงๆอะค่ะ
คือว่าพี่ก็ได้ทุนด้วย บ้านพี่ก็ ไม่ได้รวยอะไร
ถ้าเป็นพี่พี่รับอ่ะ พี่ว่าไม่ใช่พี่อ่ะ จำผิดเองแล้ว
คือเราไปหาทางออกมาแล้วอะ เราไปเจอตัวยาที่ชื่อว่า RU486 อะสั่งซื้อ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แสดงว่าเขาต้องเตรียมซ้อมยอมรับอยู่แล้ว
มึงพาเด็กไปอะไปทำที่ไหนวะ
เขาเลือกแล้วอะพี่เลือกที่จะมีอะไรกับเรา แล้วมัน ถ้าเขาไม่อยากมีหรือว่าไงเนี่ยถ้ามันแบบพลาด หนูว่าเขาเป็นคนดีค่ะหนูว่าหนูเลือกคนไม่ผิดอะ
ความรักต่อไปนี้ต้องมีหนึ่งคนเสียสละที่จะเลี้ยงลูก ใครคะ
จะเรา น่าจะตัวเรา
แล้วแฟนเราจะทำยังไงกับเด็กคนนี้เอ่ย เขาจะช่วยดูแลไหม
ต้องช่วยอะ